สวัสดีค่ะ นี่จะมาเฮ็ดน้ำพริกปลาแห้ง น้ำพริกปลาแห้ง ก็สิมีกระเทียม มีหอม มีมะเขือเทศ แล้วก็สิมีปลา ปลาแห้ง แล้วก็ใส่พริกแห้งเนาะพี่น้อง ให้จ้อยใส่พริกแห้ง น้ำพริกปลาแห้ง กินกับส้มผักเสียนพี่น้องส้มผักเสียนยายจ้อย อันแรกยายจ้อยก็สิ อบพริกกับปลาก่อนเนาะค่ะเนาะ แม่งอีหยัง ยายจ้อยก็ เอาบักเขือเทศใส่น้ำ เขือเทศใส่ด้วย เจียวข้าวอบตัวพี่น้องจ้า อืม ปลาอบสุกแล้วบัดนี้พี่น้องนี่ ปลาสุกแล้วยายสิมาตำพริกเนาะค่ะเนาะตำพริกกับปลาก่อน ตำพริกกับปลาแห้งให้มันแหลกๆก่อนพี่น้อง จังจะมาตำอันหอม ใส่เนาะค่ะเนาะ อืม อันแรก น้ำพริกปลาแห้ง บ่แม่นมีแต่บ่มีแต่ปลาเด้อพี่น้องมีเห็ดนำ เอาเห็ดมาผสมนำเนาะค่ะเนาะ มันใส่แต่ปลาเพิ่นก็สิเป็นผงโบดนะ จ้อยก็สิตำให้เพิ่นแหลกๆแรกก็ตำพริก ตำพริกแห้งก่อน นี่ล่ะพี่น้องเมนูข้าวเบิดก่อง นี่ล่ะ เมนูผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะ อาหารผู้เฒ่าเด้อค่ะน้อง มันเอาปลาใส่พี่น้อง หัวเพิ่นก็ใส่น้ำกันเลยพี่น้องมันกรอบกรอบเลยนี่ ปลาจาก แม่เขาแช่เด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอามาฝากแกจอย เอามาฝากแกจอยกับคุหนึ่งโลด แกจอยก็เอาไว้ถ้าตำ พริก ตำน้ำพริกปลาแห้งกินเนาะค่ะเนาะ ตำได้ถึงหัวเลยพี่น้องนี่กรอบดีดี นัวนัวเพิ่นเฮ็ดจังไดบุ สูตรเพิ่นหมักปลา เจ้าก็ ตำให้มันละเอียดละเอียดเนาะค่ะเนาะตำพริกกับปลาแห้งใส่กันก่อนให้มันแหลกๆซะก่อน อืม ตำให้มันละเอียดก่อน อืม น้องจ๋า ตำใกล้สิแหลกแล้ว ไม่เพิ่นเลี้ยงเอียดละเอียดละเอียดเป็นเด้พี่น้อง มันจังแซ่บ หอมเด้อพี่น้องเด้อน้ำพริกปลาแห้งนี่หอมบ่คาวบ่เหม็นบ่คาวปลาเด้อพี่น้อง หอม แซ่บ ยายจ้อยขอตำจักคาวก่อนนะพี่น้องเด้อ ยายจ้อยตำแล้วยายจ้อยสิตักออกไว้ก่อนพี่น้อง ตักปลาที่ยายจ้อยตำใส่กันกับพริกแห้งเนาะพริกที่ยายจ้อยอบ ออกก่อน ยายจ้อยก็จะเอาหอม กระเทียมที่อบมาตำอีก นี่ยายจ้อยตำแล้วเนาะค่ะเนาะออกมาเป็นแบบนี้ ปลาแห้งตำใส่พริก อันนี้ก็รอ เอาหอมกับกระเทียมมาโขลกอีกพี่น้อง อืม ยายจ้อยก็จะเอาหอมที่อบไว้เนาะ หอมบักเขือเทศกระเทียมแล้วก็เห็ดแชมปิญญอง ยายจ้อยอบไว้ หอมกระเทียมนะพี่น้องเอ้ย ตำใส่กันก่อน บักเขือเทศยายจ้อยใส่แทนน้ำบักนาวหรือว่าน้ำบักขามเนาะพี่น้อง ใส่บักเขือเทศแทนพี่น้องจ๋าเพิ่น จังบ่แข็งเพิ่นเลยจัง จังเป็นอ้วนรั่วเนาะยังเป็นตากิน เพิ่นก็สิบ่แฉะเพิ่นเพิ่นก็สิแฉะนิดๆโอ้ยบ่ผิดบ่ถูกเนาะยายจ้อยก็ได้ ตำอีกมา ตำหอมกับกระเทียมก่อน หอมก็อบกระเทียมก็อบ น้ำพริกปลาแห้งเด้อพี่น้องเด้อ หอมมันจากมือจักหน่อย อันนี้เอาเห็ดแชมปิญญองที่อบไว้มาตำ เห็นเห็นบ่พี่น้องเห็นก้นครกบ่ คือเป็นมืดมืดจังซี่ หอมที่ตำไว้เนาะพี่น้อง มาโขลกใส่กันกับเห็ด ตำต่อ จากนั้นก็ปลาแห้งพี่น้องที่ว่า ป่นไว้เนาะที่ว่ายายจ้อยโขกไว้ เทลงไป น้ำพริกปลาแห้ง กินกับส้มผักเสียนมีพอดีพี่น้อง เข้ากันบักง่ายแม่นเข้าเบิดกองแน่นอนละมื้อเนี่ย โอ้ยหอมปลาแห้งห่วยๆเลยพี่น้องเอ้ย ตำให้เพิ่นเข้ากันเนาะค่ะเนาะเฮาจะมาปรุงบัด บัดนี้ก็สิใส่บักเขือมะเขือเทศอบเนาะพี่น้องเนาะ มะเขือเทศอบ ก็สิยั่วๆแน่บัด ใส่แม่ใหญ่สู้ลงไป ใส่รสดีลงไป ใส่น้ำปลาแดกลงไปบัดนี้ พอก่อนมันสิเค็มพี่น้อง เพราะว่ารสดีก็ ใส่ลงไปแล้ว น้ำปลาบ่ต้องทันได้ใส่ ใส่ นี่ไปก่อน น้ำบักนาวยามสิกินจังใส่เด้อพี่น้องเด้อ คันผู้ใดมักเปรี้ยวเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดบ่มักเปรี้ยวก็บ่ต้องใส่แต่ว่ายายจ้อยใส่บักเขือเทศลงไปแล้ว ถ้ามีน้ำบักขามก็ใส่น้ำบักขาม ยายจ้อยบ่มีน้ำบักขามเนาะค่ะเนาะ น้ำพริกปลาแห้งจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย บ่แม่นปลาแดกบองเด้อพี่น้องเด้อน้ำพริกปลาแห้งเด้อ จะเข้าใจว่าเป็นปลาแดกบองเด้อพี่น้อง <laughs> ยายจ้อยซิมมึงก่อน อืม เสียบไปทีเดียวน้ำปลาใส่จักหน่อย นี่ บ่แม่นปลาแดกเด้อพี่น้องบ่แม่นบองปลาแดกเด้อ น้ำพริกปลาแห้งค่ะน้ำพริกปลาแห้ง เอากวาดออกบัดพี่น้อง หอมห่วยๆพี่น้องเอ้ยหอมปลาแห้ง น้ำพริกปลาแห้ง ใส่หอมลงไปพี่น้อง เฮ็ดแข็งๆนั่นผู้ใดอยากใส่น้ำก็ใส่เด้อพี่น้องเอ้ยน้ำอุ่นมาใส่อืม ผู้ใดบ่มักกินแห้งๆเนาะค่ะเนาะ อืมแล้วก็บีบบักนาวใส่อืม น้ำพริกปลาแห้งจ้า หาวันนี้พี่น้องแล้วๆพี่น้อง น้ำพริกปลาแห้ง กินกับบรอกโคลีลวกเนาะค่ะเนาะ ส้มผักเสียน ผักชีลาว นี่พี่น้องจ้าช่องอีสานฝรั่งยายจอยนำเสนอ มาเด้อพี่น้องเด้อ น้ำพริกปลาแห้ง น้ำพริกปลาแห้งนำกันจ้าข้างในแต่แซ่บแต่แซ่บพี่น้องจ้าข้างใน บ่เป็นบองปลาแดกเด้พี่น้องน้ำพริกปลาแห้ง ใส่เห็ดแชมปิญยองเนาะค่ะเนาะนี่ มาเด้อมาเด้อวันนี้แล้วแล้วพี่น้องจ้านี่ มากินนำกันจ้า ยายจอยขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ และ ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะที่เขามาให้กำลังใจยายจอยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะพี่น้องขอบคุณที่การรับชมเนาะ ตีได้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าห้ามด่าพี่น้องจ้า ยายจอยว่ามักด่าเด้อพี่น้องเด้อยายจอยมักม่วน อืมฝากน้ำอีกเมนูหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อน้ำพริกปลาแห้งส้มผักเสียนลวกหัวอันหยังน่ะบรอกโคลีเนาะแล้วก็ผักชีลาว จากช่องอีสานนำนำเสนอจ้าช่องอีสานฝรั่งแฟมิลี่เด้อพี่น้องขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ